ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่บัณฑิตกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่บัณฑิตเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อจิดาภา ศรีบุรินทร์ค่ะ ชื่อพี่แต้วนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ ขอถามความรู้สึกวันนี้เลยดีกว่าค่ะ ว่าพี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ก็รู้สึกภูมิใจตัวเองค่ะ ที่ผ่านพ้นมาได้ ก็คิดว่าก็ดีแล้วค่ะที่จบมา
ค่ะ แล้วเดี๋ยวขอถามเรื่องตอนที่พี่ทำโปรเจกต์จบเนี่ยค่ะ พี่ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรคะ
พี่เขียนทำเกี่ยวกับเว็บไซต์ให้อาจารย์บุญส่งอะค่ะ
ค่ะ
ที่เรื่องที่เก็บข้อมูลไข่ไก่อะไรอะค่ะ
แล้วยากไหมคะตอนที่ทำโปรเจกต์จบ
ก็มันก็ยากอะก็คือคนไม่เคยเขียนมันการทำเว็บอะก็คือไม่เคยทำมาก่อนแล้วมันต้องมาศึกษาเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็ยากระดับหนึ่ง
แล้วตอนที่พี่ไปออกสหกิจอะค่ะพี่ไปออกสหกิจที่บริษัทอะไรเหรอคะ
Okay.
พี่ไปภาคิดที่บริษัทโอทิสเอเลเซอร์ค่ะ เป็นเกี่ยวกับทำลิฟต์บันไดเลื่อนอะไรเงี้ย
แล้วตอนเขาแบบถามคำถามพี่อะค่ะแบบเขาถามยากไหมอะไรประมาณไหนบ้างอะ
ก็ก็ไม่ยากนะก็เป็นเขาก็ถามทั่วๆไป ก็แบบเราเรียนอะไรมาอะไรเงี้ยเฉย
แล้วช่วงที่พี่ออกสหกิจอะค่ะพี่ท้อบ้างไหมแบบเอองานเราหนักหรือเปล่า
ก็มันก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดา ก็เพราะเหมือนแบบมันเป็นสายงานที่มันออกหน้างานตลอด มันก็อาจจะมีท้อมีเหนื่อยบ้าง ก็มันเลิกงานไม่ค่อยตรงเวลาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เหนื่อย
แล้วมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานตอนสหกิจไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ่าแล้วก็สุดท้ายนะคะขอสามคำให้กับสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์หน่อยค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ
รักสาขา รักทุกคนเลย
Okay.
ค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนะคะ ขอให้พี่ฝากถึงน้องๆค่ะ ที่กำลังเรียนอยู่ให้กำลังใจน้องๆหน่อยค่ะ
ก็สู้ๆค่ะ พยายามให้มากๆเดี๋ยวก็จบเอง เดี๋ยวมันก็จบจริงๆ ขอแค่ตั้งใจเรียน
ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณมากนะคะ ที่พี่มาให้ข้อมูลเป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ